ไม่มีอะไรใดทั้งนั้นนะครับ พี่เคเสียงนี่สุดยอดค่ะผ้าเช็ดห้างครับได้ครับคุณบีมสวัสดีครับ กดแล้วใช่ไหม เพลงเกี้ยวเพราะมาก แล้วขออนุญาตพูดไปด้วยแล้วก็จิบน้ำไปด้วยนะวันนี้ เรียบร้อยครับขอบคุณถ้าสนใจหนุ่มเสื้อแดงทำไงครับ ไป วันนี้ที่ใส่เสื้อตัวนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวัน ฉลองแชมป์นะครับทุกคน วันนี้จะมีการชูถ้วยทุกฉากดีครบเครื่องคุ้มค่าความอลังการไม่ต้องบอกสุดยอด ก็คือดีทุกตรงที่น้องๆแสดง ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ยอมรับเลยลิเกโคราชเสียงดีมากจริงไหมทุกคน <coughs> ขอบคุณของขวัญด้วยนะคุณการ์ตูนสวัสดีนะครับ ไม่เจอกันนาน วันนี้เราไม่แน่ใจว่าเราจะร้องเพลงไหวหรือเปล่านะทุกคน คุ้มค่าทุกตรงโอ้โหคำนี้ไม่เกินจริง <coughs> อ่ะใครอะไรหมดแล้วก็กดได้เลยนะครับทุกคน ตอนเล่าประวัติคุณเนตรอันนี้ชอบตรงนั้นใช่ไหม สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ดีใจนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณที่ เป็นแรงสนับสนุนนะครับแล้วก็จะทำให้เกิดงานต่อๆไปมาเรื่อยๆนะครับ ดีมากเป็นกำลังใจให้ตลอดไปจ้าขอบคุณมากครับ EP 3จบ อยากดู EP 4แล้ว <laughs> ใจเย็นๆนะครับ <laughs> ใจเย็นๆนะครับจะ3จบต่อ4เลยเหรอ เหมือนเราดูซีรีส์ใช่ไหมเราก็อยากดูต่อเลย story คือใช่เลยคุณเนตรคุณกิต คุ้มค่ามากขอบคุณมากครับ เก่งครับทีมงานเราเก่งทุกคน นะครับคุ้มค่าอยู่แล้วขอบคุณทุกคนที่ สนับสนุนนะครับ กดเรื่อยๆนะทุกคนคุยกันไปแล้วก็ กดเรื่อยๆนะครับสำหรับ สินค้าตอนนี้มีแค่2อย่างมีแค่ สบู่พีชมิ้นท์นะครับ ตัวนี้จริงๆหอมมากนะ แล้วก็จริงๆเราไม่ได้ใช้มา หลายเดือนแล้วนะครับใช้ตอนที่เป็นตัว tester นะครับพอเอามาขายปุ๊บก็เอามาขายอย่างเดียวไม่ได้ใช้เลยใครกดแล้วยืนยันด้วยนะขอบคุณมากครับ มันดีมากนะทุกคนฟองนุ่มๆนะครับใช้ได้ทั้งตัวเลยนะครับ พระเอกได้ค่าลดหย่อน <laughs> เอาเป็นค่าลดหย่อนสินสอดเหรอ แล้วก็อันนี้ก็ดีนะครับ อันนี้ใครที่เคยใช้แล้วก็จะรู้กันนะครับว่า มันดียังไงนะครับ